สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีแนวทางเด็ดๆจากแม่ปุกเนาะครับ เอฟ ซี แม่ปุกฝันแม่นครับ แม่ปุกนี่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าครับผู้เฒ่ามียิ่งหัวงอกครับ เขียนเลขใส่กระดาษให้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเด็ดๆเพิ่นว่าเด็ดๆครับผู้เฒ่าหัวงอกสองคนนี่จักมาแต่ทางไหนบ่ทราบครับ เอฟ ซี มาเขียนเลขให้แม่ปุกเด็ดๆงวดวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะต้องไปสอบถามแม่ปุกครับนั่งถ่าอยู่ในบ้านครับไปรับชมกันครับ
แม่แม่ปลูกงวดนี้
งวดนี้ฝันเห็นผู้เฒ่าสองคนผู้เฒ่าผู้หญิงจักไปหยังบ่ฮู้แต่ว่าไปพ้อผู้เฒ่าแนวไปหาแต่เฮ็ดเสียบมันหลายเลย
อืม
อั่น จื่อบ่ได้นอนหลับๆตื่นๆ
อืม
ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นนั่งมุงมุงอั่นเถียงน้อยเพิ่นอยู่เอาหญ้ามุง
อ๋อ มุงหญ้า
ผู้หนึ่งยืนผู้หนึ่งมุง
ครับ
เพิ่นเลยว่าอั่นเพิ่นถามเพิ่นเนาะเป็นหยังล่ะยาย อั่นเพิ่นว่าอั่นพายุเอาเรือนไปเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
น้ำก็ท่วมเพิ่นว่าหญ้าก็ตกเหี่ยฉะนั้นก็เฮ็ดใหม่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกว่าอั่นตามเคล็ดลับโบราณนับเบิ่งเด้อไผที่ห้านี่เพิ่นน่ะอยากเขียนหยังใส่ก็เขียนเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
แม่น
สวัสดีครับ
โบราณบอกเพิ่นว่าไผไผแรกฮอดไผที่ห้านี่เราเขียนเอาโลดอยากได้หยังเขียนเอา
เราอยากได้หยังเราสิเขียนใส่ไพ่ที่หาเลย
แม่นไผที่ห้าเพิ่นว่าเขียนกระดาษใส่เพิ่นว่า
สิได้ อื
ครับ
ม
บัดนี้ อั่นยายเขียนใส่แล้วบ่คะคือจั่งมันเต็มแล้วเขียนแล้วเลาว่า เขียนใส่กระดาษสมุดยาวยาวดอกเฮ็ดส่ำสองนิ้วแล้วเลาเขียนยาวยาวเลาเอาไปเหน็บไว้
โอ้ แม่ปลูกถามคุณยายนั่น
แม่นเพิ่นมุงแล้วเพิ่นว่าเขียนแล้วเพิ่นว่าไผที่ห้าเพิ่นน่ะ
อ๋อ ครับ
มันเป็นเคล็ดลับไผอยากได้หยังเขียนเอาเพิ่นน่ะอยากอยู่เย็นเป็นสุขอยากร่ำอยากรวยอยากขอหยังก็ได้เพิ่นว่า
ครับ ครับโอ้ครับครับ
ถ้าอยากมีมีคำอยากได้โชคได้ลาภก็เขียนใส่หั้นล่ะ
ก็คิดว่าว่า แม่น คิดว่าเรือนผู้ข้าเพิ่นมุงสังกะสีคันมุงหญ้าก็สินับคือยายอยู่ก็ว่า
ครับ ครับ
ไปจกเบิ่งเด้อเลาว่าก็ไปจกนับหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จกออกมาเบิ่งเลาเขียนไว้หั้น
จกไผ่หญ้าเลานั่นล่ะ
แม่นเลาว่าไผที่ห้าเลาว่าเลาเขียนใส่ก็ไปจกเบิ่ง
อืม
ครับ
เห็นกระดาษส่ำสองนิ้วยาวยาวจั่งซี้เขาเขียนเลขใส่หั้น
ครับ อืม
ก็ยังว่าจื่อเอาแต่เลขก็ยังว่า
ผู้เฒ่าน่ะเขียนไว้ให้ในหั้น
แม่นผู้เฒ่าสองคนหั้นล่ะเพิ่นเพิ่นอันนี้มุงแล้วเพิ่นเลยเขียนใส่
อืมครับครับ ครับ
อยากรู้ว่ายายเลาขอหยังหั้นนะอยากเบิ่งหั้นนะก็เลยไปจกเบิ่งหั้นนะ
ครับ ครับอ๋อ
นี่
จกเลาบ่ได้เขียนหยังเราเขียนแต่เลข
อื
ครับ
เห็นแต่เลขยังว่าบ่ได้เขียนอิหยัง
ม อืมคำคำเว้าคำจาบ่มี
อยากเบิ่ง
มีแต่ตัวเลขอย่างเดียว
แม่นบ่มีแต่ว่าเพิ่นว่าอยากได้หยังเขียนใส่เอาเลาว่า
อื ม อืม
ครับ
ก็เลยว่าบ้ายายสองยายนี่เขียนหยังน้อใส่ห่ามีหญ้าก็สิเอามาเขียนใส่ว่าซั้นดอกคิดในใจ
ครับ
เปิดเบิ่ง อ้าว มันบ่แม่นเขียนตั่วนี่มันเป็นเลขก็เลยว่าแดงจึ่งครึ่งเลย
ครับ
เอาปากกาแดงเขียน
ปากกาแดงเขียนอย่างดี
แม่น
ครับ
ตัวใดล่ะแม่ปุก
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งบ่มีหัว หนึ่งขีดลงมาจั่งซี้ก็ศูนย์ก็สี่จั่งซี้
โอ้หนึ่งนี่ขีดลงซื่อๆ
หนึ่งศูนย์
<coughs> แม่น
นี่ บ่บ่ใส่หัวใส่หยัง
ก็เลขศูนย์เออ เลขสี่เพิ่นมีหัวเดะบาด เลขสี่คือเลขสี่อันนี้นี่จั่งซี้
อื ม ครับ
ครับ
เฮ็ดคือตัว U อังกฤษตัว U นั่นน่ะ
อื
ครับ
หนึ่งศูนย์สี่
ม
จะว่าว่าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สี่ตัวสีแดงเลย
<coughs> แม่น
อืม
คุณยายเพิ่นเขียนไว้
ก็เลยว่าเลาคือบ่ได้เขียนหยังไว้น้อ
อืม
คำขออวยพรขอนั้นขอนี้ก็บ่เห็น
ครับ
ก็เลยว่าเลาเขียนเลขใส่ก็เอาไปเหน็บไว้ให้เลาคือเก่า
สิเขียนว่าให้ผู้ขาอายุยืนยาวก็บ่มี
แม่น
สิเขียนว่าสิให้ผู้ขาร่ำรวยก็บ่มี
บ่มีบ่มี บ่มี
แต่ว่าเขียนแต่ตัวเลข
<laughs> แม่นแต่คำเพิ่นเว้าว่าอยากได้หยังเขียนเอาเพิ่นว่าเราปรารถนาหยังเพิ่นว่า
อ้อ อื ม
ฮอดไผที่ห้าเขียนแล้วก็เหน็บไว้เลาว่า คันเรือนมุงหญ้าเลาว่า
อืม ครับ อืม
พายุเอาไปเลาว่า โอ๊ย เฮ็ดหาแต่แล้วเลาว่า ไปนั่งเซาร่มนำเลา จักไปหาหยังดอกบ่รู้
แม่ปุกก็อยากรู้คำเพิ่นเขียนอยู่เนาะ
โอ๊ยเจ้าของก็ลวงแหน่หั้นแหล้ว <laughs> ก็สิก็อยากจื่อมาว่าเลาเขียนหยังน้อ
ครับ <chuckles> ครับผม
ก็สิเอามาเบิ่งนะคำเพิ่นเขียน
ครับ แต่ว่าเพิ่นเห็นแต่ตัวเลข
เปิดเบิ่งมันบ่มี มีแต่ตัวเลขแดงจึ่งครึ่งอยู่โอ๊ยเลาบอกเลขบ่วะ
ครับ
ก็เลยบ่ปาก ก็บ่ถามเลาต่อหั้นนะ
ครับ
คงเห็นแล้วเดะเนาะ
ครับ
ครับ
อื
ก็บ่ได้คุยกันหลายดอกกับพวกเพิ่น
ม
จักเพิ่นไปไสบาดนี้ เพิ่นก็ย่างคือจั่งเป็นน้ำเป็นหยังนี่ล่ะ กดว่าก็บ่ได้สนใจกัน ก็รู้เมื่อ
พอ พอเห็นตัวเลขแล้วก็ต่างคนต่างไป
แม่น
อื
คือจั่งเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นมาโผดอีกบ่
ม
แต่ว่าเป็นผู้หญิงสองคน
อ๋อ เป็นผู้หญิงทั้งสองคน
ผู้หญิงผู้หนึ่งจ่อยผู้หนึ่งอ้วนสองคน
อื
เฒ่าเบิดแล้วหัวงอก
ม
คันแม่นอายุก็สิแปดสิบพู้นล่ะ
อื
ครับ
ม
บ่แม่นว่าเฒ่าธรรมดา เฒ่าหัวจนงอกเบิดทั้งสอง
ครับผม อ๋อ หนึ่งศูนย์สี่
แม่น
เห็นชัดเจนตัวสีแดง
เห็นชัดเจน ก็ฟ้าวเหน็บไว้ให้เพิ่นคือเก่า
ครับ
นี่บ่ยายเลาเขียนไว้ก็เลยว่า <coughs> ว่าสิเบิ่งเพิ่น ว่าเลาสิว่าให้โชคให้มีลาภให้อยู่เย็นเป็นสุขหรืออิหยังประมาณนี้น่ะ
อืม
เพิ่นก็สิเขียนไว้ให้เรานะเนาะ เพราะว่าที่เพิ่นเขียนเป็นตัวเลขเนาะ คันเพิ่นเขียนให้เพิ่นเองเพิ่นก็สิว่า เออ ขอให้ผู้ข้าอายุมั่นขวัญยืน
แม่น
อายุเป็นได้ร้อยปี หรือว่าให้
พู้นแหล้ว
ให้ร่ำให้รวยเพิ่นก็สิว่าจั่งซั้นตั่วเนาะ
ครับ
แต่นี่เขียนเป็นตัวเลขบ่ได้มีคำเว้าอิหยังก็ให้เราไปจับมาขึ้นมาเบิ่งก็แสดงว่าเพิ่นเอาโชคเอาลาภให้เรา
แสดงว่าเลาบอกหั้นแหล้วส่ำว่าเพิ่นบอกเลขหั้นแหล้ว
แม่น
เพิ่นบอกจั่งซั้นไพ่ที่ห้าก็แต่เพิ่นสิเน้นบ่เนาะ
เพิ่น ฮ้วยมันสิบ่
ครับ
ไพ่ที่ห้า
ไพ่ที่ห้านั่น
ไพ่ที่ห้าเด้อเพิ่นว่า
เห็นบ่ล่ะ
ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จกเลยนะ
สิเอาใส่หยังน้อบัดนี้น้อ
ฮอดไพ่ที่ห้าก็จกเลย
ห้าสองห้าศูนย์ ไปเถอะนะครับ ผู้ผู้เฒ่าเดะครับ
ฮะ
ผู้เฒ่าเดะ
เออ ผู้เฒ่าห้าเก้าแหล้วเนาะ
ผู้เฒ่าก็นำเก้า ห้าเก้า ครับ
ห้าเก้าก็เอาเป็นเลข
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า สองคนนะครับผู้เฒ่า
ล่างติเนาะ
สองคน
เออ
ผู้เฒ่าสองคน
ครับ คุณครับ คุณครับ ครับขอบคุณครับ
ผู้เฒ่าสองคนหาเก้าเก้าเก้า
ครับ <chuckles>
<laughs> เอาก็แปลไปใส่แล้วเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะตามจริงเพิ่นก็มีตัวเลขให้อยู่แล้วล่ะครับหนึ่ง
ครับ
ฮ้วย
ศูนย์สี่
ก็บ่แน่ผู้เฒ่าสองคนเก้าสองเก้าเก้าก็ได้เดะเนาะเห็น
อืมครับ
แม่น
บ่ไฮโลมันโคมกันว่าหั้นน่ะ
อืม
ครับขอบคุณครับ
<laughs>
อันเอาเอาสองเก้าห้านะครับเนาะพอเที่ยงเนาะ
เออว่าว่าจักแล้วเพิ่นตามแม่ปู่ว่านั่นแหล้วแม่ปู่ว่าจังไดเพิ่นว่า
แม่ปูว่าจังไดครับ
ก็เห็นเอาแต่ตัวเลขหั้นล่ะ
เอาเอาแต่ตัวเลข
อ้าว
เออ ผู้เฒ่าสองคนแล้วแต่เพิ่นสิแปลเอา
ครับผม
เนาะ
ย้านมันหลายโตเนาะ
แม่น
เอาหาสองเลยครับ เดี๋ยวผมแปลให้เลขสองตัวหาสอง
เออ แล้วแต่เพิ่น <laughs>
<laughs> ว่าแอมแปลให้
ครับผม
เออ คงไปที่หาผู้หญิงสองคนเนาะ
นี่เห็นเป็นเลขสองตัวสามตัวเลยครับ เนาะเอฟ
เออ
ซี
<coughs>
ครับ
เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะแม่ปุกเนาะ
จ้า
แนวเฮาก็ไปเห็นเพิ่นบอกให้เขียนอยากได้หยังก็เขียนเอาใส่ไพ่ที่หาเฮาผัดบ่ได้เขียนเฮาผัดไปจกเอาเนาะ
จกนั่นแหล้วบ่
อยากรู้จักว่าเพิ่นเขียนอีหยังไว้แน่
ของเรือนเพิ่นเนาะ เพิ่นว่า อั่น ถ้ามุงแล้วให้จกให้เขียนใส่โลดเพิ่นว่า
ครับก็ปรากฏว่าได้มาก็เป็นตัวเลขสีแดงเลยครับหนึ่งศูนย์สี่
เรือนเพิ่นเพิ่น แม่น เขียนใส่
หนึ่งศูนย์
ครับ
กระดาษ
สี่ บ่าวแอมมาผู้เฒ่าสองคนผัดนี่มันเป็นสองหาหรือว่ามันมันอันนี้บ่ผู้คนสองคนกับไพ่ที่หาบ่
แมนครับ
อ๋อ
คนสองคนกับไพ่ที่ห้า
อ๋อ
คนสองคนกับไพ่ที่หาบ่าวแอมบ่ได้เขียนได้ตีให้เป็นหาสองนำ
ครับ
อ้าวส่วนผู้เฒ่านั่นแหละจะไผสิตีเอาเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเทือง
ก็สิประมาณนี้เนาะแม่ปุกเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ายกให้เอฟ
ถือเลยครับ
ซี เพิ่นเบิ่งแหนะครับผมลอง
ตัวเลขของแม่ปุ๊กครับ เอฟ ซี แม่ปุ๊กเลขสามตัวเด็ดๆงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เตรียมสมุดปากกามาจดไว้เลยครับ เอฟ ซี เลขสามตัวตัดเล่นครับ เอฟ ซี ตัดเล่นครับ เลขสามตัว หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ ครับ แล้วก็เลขตีเอาเนาะครับเนาะ ห้าสองห้าสอง ครับ เอฟ ซี ห้าสองสองห้ากลับกันนำจักหน่อยครับ ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับแม่ปุกครับ เอฟ ซี มื้อนี้ เอฟ ซี ย้านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ